สวัสดีครับผมคฑาชินบัญชรมารับพลังบวกดีๆและส่งต่อพลังบวกดีๆด้วยกันกับครอบครัว The People Show รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> คนที่เกิดในแต่ละราศีนะครับส่งคำถามกันเข้ามาเยอะมากว่า ดาวศุกร์ย้ายแล้วค่ะอาจารย์อาจารย์ยืนหนึ่งเรื่องดาวย้ายเนี่ยดาวศุกร์ย้ายเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละราศีนั้นเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะดาวศุกร์จะยกย้ายในวันนี้เลยครับเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเวลาเมื่อคืนที่ผ่านมาคือเที่ยงคืน ยี่สิบสอง นาทีย้ายแล้วเมื่อย้ายแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างดาวศุกร์ยกย้ายเข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งเป็นนิจเพราะฉะนั้นชาวราศีกันอย่านึกว่าเอ๊จะดีนะไม่ใช่เลยกลับกลายเป็นว่าต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมือที่สามรวมไปถึงในเรื่องของของหายของรักจะหายการเงินต้องระมัดระวังและที่สำคัญเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของมดลูกเรื่องของรังไข่เรื่องของช่องท้องเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะเรื่องของต่อมลูกหมาก แต่เด่นในเรื่องของการงานและเกี่ยวกับเรื่องของครูอาจารย์และเรื่องของนักวิชาการการศึกษาเด่นเป็นพิเศษครับส่วนชาวราศีอีกสี่ราศีเฮงยืนหนึ่งได้แก่ราศีมีนเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของความรักมีเกณฑ์พบเจอความรักเกิดขึ้นใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจมีความรักเข้ามาและใครที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์ขยายครอบครัวการมีบุตรการซื้อบ้านได้รับของรางวัลหรือว่าของถูกใจจากคนรักด้วยครับชาวราศีพิจิกเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการค้าขายของสวยงามและการค้าขายออนไลน์แถมยังมีโชคลาภจากเพศหญิงด้วยแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของความรักรวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์และการคบเพื่อนด้วยนี่อันนี้ต้องดูแลกันให้ดีและต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องด้วยนะฮะงานเพื่อนคนรักแน่เอาอย่าเอามาปนกันหรือว่าใครมากใครน้อยต้องจัดให้สมดุลกันครับสำหรับชาวราศีต่อไปคือชาวราศีพฤษภครับชาวราศีพฤษภเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของโชคลาภครับในช่วงนี้จะมีโชคจากคนรักรวมไปถึงจะมีโชคจากสิ่งลึกลับความฝันแล้วก็ลางบอกเหตุด้วยครับส่วนชาวราศีกุมเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของงานด้านวิชาการการศึกษา งานด้านบุคลากรด้านสาธารณสุขต่างๆมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนอย่างดีโดยเฉพาะงานด้านราชการทหารตำรวจช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเป็นพิเศษตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมเป็นต้นไปเลยครับสำหรับวิธีการทำบุญเพื่อที่จะรับดาวศุกร์นั้นนะครับง่ายนิดเดียวครับนั่นก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเสื้อผ้าให้กับผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้รวมไปถึงการถวายผ้าไตรสบงจีวรสังฆาติแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับอันนี้ถือเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับรวมไปถึงเรื่องของการช่วยเหลือทัณฑสถานหญิงและบริจาคผ้าห่อศพด้วยอันนี้สำคัญมากๆครับการสวดเพื่อบูชาดาวศุกร์นั้นนะครับเราจะสวด วาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จบพระศุกร์มีกำลัง ยี่สิบเอ็ด นะครับและสวดอาตานาติยปริตนะครับก็จะทำให้เรามีความสุขและเป็นสิริมงคลเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวเราด้วยนะครับและในช่วงเดือนสิงหานี้นะครับยังถือว่าเป็นเดือนที่เจ็ดของจีนตามจันทรคตินะครับถือเป็นช่วงซิโกบางท่านเขาก็จะเรียกกันว่าเดือนวิญญาณเดือนแห่งผีเดือนแห่งวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะเป็นช่วงเวลาที่เขาทิ้งกระจาดกันตามวัดต่างๆนะครับช่วงนี้เนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยมีสติแล้วก็มีความรอบคอบนะครับเพราะเชื่อกันว่าวิญญาณเนี่ยก็จะขึ้นมาจาก อบายภูมิเพื่อที่จะมารับส่วนบุญเพราะฉะนั้นการสวดมนต์ไหว้พระการให้ทานนะครับเราก็จะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเจ้าเวรนายกรรมทั้งหลายเชื้อโรคร้ายโรคร้ายทั้งหลายคนคิดร้ายว่าร้ายกล่าวร้ายทำร้ายทำลายคิดอิจฉาริษยาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลายไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันชาติทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพใดภูมิใดขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้เมื่อได้รับแล้วขอได้โปรดโมทนาบุญและอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิดนี่เราก็อธิษฐานจิตแบบนี้หรือว่าจะไปทำบุญลงศพผ้าห่อศพข้าวสารอาหารแห้งที่ไต่ฮงกงมูลที่ปอเต็กตึงมูลที่ร่วมกตัญญูหรือมูลที่ที่อยู่แถวบ้านหรือเราจะไปทำให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยากถือเป็นทานบารมีอย่างยิ่งสำหรับเดือนนี้ก็จะทำให้อานิสงส์นี้ก็จะส่งผลให้เราอาจจะมีอุปสรรคก็จะลดลงหรือว่าไร้อุปสรรคเรียกว่าการทำงานก็จะลื่นปื๊ดราบรื่นรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็พ้นภัยอย่างมีสตินะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ เอฟ ซี รู้โลกรู้อาจารย์คฑาไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ ห้าโมงเย็นไลฟ์รับพลังบวกครับสุขสันต์วันเสาร์เรารักกันสวัสดีครับ